สวัสดีครับพี่น้องนะครับผม
อันนี้ผู้จัดการลากเลย
นะครับผม อ่ะมาเบิ่ง
ผู้จัดการลากเป็นผู้จับใหญ่สุดละ
ช่องไทยอีสานบ้านเฮาสิพาพี่น้องมาเบิ่งเพิ่นอ่าลากปลาครับพี่น้องนะครับ ปลาหยังเนาะครับนี่ส่วนมากจะเป็นปลาหยังครับนี่
ปลาบึกครับ
ปลาบึกเนาะ โอ้อันนี้เพิ่นเหมามันบ่ครับบ่นี่
ว่าไอ้ลากอันนั้น ออเดอร์ประจำบ่ให้เจ้าดอก
อ๋อ อันนี้เป็นเจ้าของบ่อเนาะ
ครับ
ลากขึ้นใช่ครับนี่ คุณเนาะเอานั่งน้ำเพิ่นไปครับพี่น้องพาพี่น้องเพิ่นไปเบิ่งครับเพิ่นครับพี่น้อง
มามามาเบิ่งปลาบึกไงตัวยี่สิบโล
เอามาเบิ่งปลาบึกไงบัดนี้ได้บ่บักสิบกิโลขึ้นมีบ่
นี่ครับ
อ่ามาลุ้นกันมาลุ้นกันพี่น้องนะครับ
หกโลก็มี บักสามสิบโลก็มี
สามสิบก็มีทีโอ้รถผมเคียงมานี่ เอาค่อยไปไปเด้อ โอ้ มาเบิ่งครับพี่น้องมาเบิ่ง มาเบิ่งน้ำกันรุ่นน้ำกันครับ โอ้ทีมงานมาเป็นสิบแล้วครับนี่ครับ นี่ครับ พูดผู้หนึ่งก็แนะนำพูดครับบัดนี้
มามา
<laughs> มาเบิ่งบักสิบกิโลครับสิเข้าบ่ เอา หลุดครับพี่น้อง โอ้ยเบิ่งปาด โอ้ทางคุณลากมาไปลากเครื่องนึงเอาบ่ ลากเครื่องนึงบ่
ลงเข้าตรงนี้
ฮะลงลงครึ่งนึงเหรอ นี่ครับพี่น้อง มาเบิ่งเพิ่นมามีบักสิบกิโลครับพี่น้องนะครับนี่ครับ
ยี่สิบกว่าโลก็มี
ที่ โอ้ยี่สิบก็มีบ่พ่อ เอามามาลุ้นกันนี่พี่น้องเด้อ นี่ครับผมเพราะว่าขันมาผู้เดียวนี่คือสิเอาขึ้นบ่ได้ครับบักยี่สิบโลนี่ <laughs> หุ่นครับพี่น้อง
ในการลากปลาเนี่ยมัน
เอา เอาพี่น้องว่ากันครับ เอาเอาดึงดึง เอาดึง เอาแม่ลงไปปลดทำไม <laughs> ควงพี่น้องควง
ทีมผู้ลากก็ยังตื่นเต้นว่าตัวใหญ่จะเข้าให้ไหม
เอ๊บ เอ๊บ นี่ครับเอาเบิ่งครับพี่น้อง เพิ่นว่าบักยี่สิบโลครับพี่น้องนะครับทำมาลุ้นกันนะครับ
เข้าให้ไหม
จะได้ได้ละบัดนี้
แหครับแต่จะลุ้นเหมือนกับแหนั่นแหละครับ
นี่ครับ เออ
ตอนลากรอบ
เอา
รอบนี้ไม่โดนอาจจะต้องขยับไปทางนู้นอีก
ฮึบ เอาต้องลากต้องดึงพี่ครับพี่น้อง วันนี้ ต้องดึงตีนเพราะน้ำบ่
ชักกระเยอะครับชักกระเยอะกับปลาเลย
โอ้ เอา
ก็เยอะครับปลา
ป่าอยู่นี่สิเพราะมัน ปาดผลพี่น้อง เอาเอาเอาเผาขึ้นมาแล้วเอาเผาขึ้นมาแล้วครับ ฮึบฮึบ ฮึบ ป่ายังเนี่ย เอา ฮึบ ฮึบมาขึ้นมาขึ้นมาครับ
กรรมแบบนี้ให้ได้ดู
เอา เอาตีนมาใส่กันบ่บ้าอาทิตย์กับสีซอยเพิ่นได้ครับนี่ เอา
เอาละครับ
ตุ่มมาใส่กันเอาบ่สิบ่
เอา
ผมครับเลยเอามาจอจอกัน
อึบ เอา เอา
การนะครับ
ตุ่มมาใส่กันแล้วครับ เอาเอาจับใส่กันเลยพ่อ เอ
เฮ้ย
อเอา
เอาบ้านขึ้นนี่ดิฮั่ง
ครับเบิ้งอันนี้เพิ่นพี่น้องวันนี้เพิ่นครับ ฮะเออลองตำตำ
เอาได้ว่าลูก
ถึงลองตำตำอย่างนี้
มันไหลแล้วนึกเลย
ไหลแล้วไหลแล้ว
พี่ มันหลายแล้วบ่เอาอึบ ฮึบ ฮึบเอิ้งครับพี่น้องเบิ้งอันนี้เบิ้งอันนี้พี่น้อง เบิ้งอันนี้ครับพี่น้อง เบิ้งอันนี้พี่น้อง เอาลากขึ้นมาพ่อ ฮึบ ฮึบอุ้ยออกก็มีพุ่นนะพุ่นนะโอ้ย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 เบิ้งอันนี้พี่น้องปลานิลก็มี อ๋อที่น้องเบิ้งครับนี่ครับ เบิ้งอันนี้พี่น้อง นี่ครับผม
เอาเสียล้างเสียล้าง
ฮึบใส่บักสิบโลโอ้จมแล้วจมแล้วถอยจมแล้วออกแล้ว ดึงดังมันดึงดึงซ้อนนะ ดึงน้ำมันซ้อนนะครับ น้ำมันจมแล้วดึงน้ำมันซ้อนนะ เอ้ย
หลายคักหลายเนี่ยพี่น้อง
จมเลยพี่น้องมั้งครับ อ้าวโถโอ้ โอ้ โอ้คุณครับ อ้าว ป้าโถเอาบาดบาดพี่น้องเลย เบิ่งอันนี้ครับ เอ๊บ เอ๊บ เอาเอาโอ้โห โอ้โห พี่น้องเบิ่งอันนี้ออกกับพ้องกัน โอ้โห โอ้ยเอาลากกันมา
เอาเนี่ย
โอ้โห โอ้ยออกกับพ้องกันพี่น้อง ออกกับพ้องกันเอาดึงดึงดึง ดึงทั้งนั้นดึงทั้งนั้นขึ้นซ้ายกัน ตุ่มทั้งนั้นขึ้น เอาโอ้โห โอ้โหขึ้นฟังไปนี่เบิ่งครับพี่น้องเบิ่งครับพี่น้องเบิ่งครับพี่น้อง โอ้เนี่ยครับม้วนครับบ่เนี่ยเอา เอา ป้าถอจักตันพี่น้องเบิ่งเอา เบิ่งเอาจักตันพี่น้อง ป้าถอพี่น้องเอ้ยเว้ยเว้ยเว้ย ป้า ถอ บ้าอาทิตย์ก็ดึงซอยเพิ่นนี่ครับพี่น้อง <laughs> ดึงซอยเพิ่นเอาพี่ฟ้าดึงขึ้นมาฟ้า เออขึ้นมาแล้วนี่เอานี่ ขึ้นขึ้นแล้วขึ้นแล้วอันนี้มัน ส่วนเนี่ยเออเลี้ยพุ่นบัดนี่ ป้าถั่วตุ่มใส่กันยังตุ่มใส่กันยัง ตุ่มมาสิบ่ เฮ้ เอาจังไงนี่ เอาพี่ไปจับได้ จากลากมาพี่
ล็อกเขาเกี่ยวจังตัว
เอาพี่น้องมึงอันนี้ โอ้เอาว่าขึ้นเอาพี่น้อง เอา เอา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  เบิ้งป่าพี่น้องเบิ้งป่า <laughs> อ้าโถ เอ้ยเบิ้งครับพี่น้องนะครับ
ซีโร่เฮ้ย
เอาลงเอาบันนี้ อ้าโถพี่น้องเอ้ย โอ้ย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 เบิ้งครับ เบิ้งครับ เบิ้งครับ
เลื่อนขึ้นเลย
เอา เอาสู่กับป่าละบันนี้เอา มวนบ่มวนพี่น้องเอ้ยผลครับ เบิ้งครับผลครับ อ้าโถหา
เอาขึ้นเลย
เอาแต่ทุนไหนเอารุ่นไส้คัดไส้เอาบ่
ใส่
ผู้หุ่นตัวยังไงพุ่นครับบักสิบล้อพุ่น นี่คัดไส้เอาครับพี่น้องว่ามันสิเอาหมดได้พี่น้องเอาตะรุ่นสิบโลบ่ขึ้นบ่
ได้รถแบบนี้
บอกยังไงครับพี่น้องเอา
เอาอัน
อ๋อทุกพี่น้องมาครับ
นี่
โอ้ยบังครับนี่ครับ
ให้ก้อนที่โตอย่างนี้
เอ้ย ผมฮอตจะเห็นนะครับครั้งแรกครับพี่น้องนะครับ เว้ยลากอวนปลาบึกพี่น้องครับ นี่ครับ ลากอวนคัดไส้ครับพี่น้อง คัดหนึ่งเอาพี่น้องนี่ครับโอ้ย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 
โอ้ย
เอาไว้อยู่เอาเอาเอาเอ้ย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 เอาเอา เอาอยู่บ่เล่นของไง เอาสองเอาสาม เอาสองอยู่วะเอาเอาหางมันนึงกำหางกำหางมันอยู่ครับกำค้นหาง เอาเนี่ยอยู่ว่าบาทนี่ ดูย
เดี๋ยวตัวละฮะ สี่หา
เอา
ซีโร่ซีโร่
โลกัน ใจครับ
อันนี้สิบ่ได้อยู่ว่าสิบว่าเนี่ย
วานของไอ้ใจไปที่หลังของไอ้
เอาเพียงมาแม่
เอาเข่งมาใส่เอาครับ
ใจไปที่หลัง
ว่ามันเอายักตัว
สาม
ใจสาม
เออ นี่
เอาตัวน้อย
เป็นไงพี่น้อง
ตัวน้อยห้าโล
เป็นไงพี่น้อง เอาปลาบึกนี่ครับสุดยอดครับ เอานี่ครับผม
นี่ตัวใหญ่เด้
ลากเครื่องเดียวได้พี่น้องนะครับลากหน่อยๆนึงนะครับผมว่าได้ลากหมดนะครับ นี่ครับเบิ้งปลา เบิ้งปลาบ่อนี่ครับ โอ้เฮ้ยเอา คือขัดขัดครับผมขัดใส่นะครับ ขัดใส่ครับตาม อ่าตามออเดอร์นะครับผมนะครับผมตามออเดอร์นะครับเด้อนะครับพี่น้องนะครับ ออเดอร์ไอ เขาเจ้าสั่งนะครับผม เออเออพอท่านมายังล่ะ
ไงครับไงครับ
ตัวใหญ่บ่ บักใหญ่บักใหญ่เอา
ทางไหนบู้บัดนี้รุด
เห็นล่ะ
เอาตัวนี้ก็ได้
ไป
บักใหญ่เลยไหม
ที่ เอา
เอาชุ่มดวนแม่ที่บอกให้ดวนอยู่นั่นนะ
เฮ้ยนั่นเดียนเดียนเดียขึ้นแล้ว
บ่ใหญ่ปานใดดอก
เออคักคักพี่น้องเอาโอ้ยโอ้ยโอ้ย
อันนี้ไว้
โอ้ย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  อ้าตัวเอา
ว้าย
โอ้มันหนักอยู่เด้พี่น้องนี่เพราะมันของเล่นเนี่ย เอาขึ้นได้ไหม
ซ้ำมือเลยซ้ำ
เออ
สอง
นี่ครับ
อีกสองตัว
ป้าโถพี่น้อง คุณครับ
สี่ตัว สี่ตัวตัวละห้าโอ้ย
อืม
โอ้ยมันเลยสิไปหมดคือบ่มาไว้กัน
เอาขึ้นมาครับอ๊บ เอา
จับยาก
เสียกผูกบ่
ตัวนี้ได้ป่ะนี่
เอ้ยคักคักพี่น้องนี่ครับเบิ่งตัวนี้ตัวนี้กันนะครับครับ
เรียกผมกันขึ้นมา
เอา
อ๋อปลูกเห็นไหม
เอา
ไปดูตัวนี้นะ
เสียกบ่เสียกดึงเอาบ่
เจ๊สิเนาะ
นี่ครับผมพี่น้องนะครับกา ให้พี่น้องมาเบิ่งนะครับ นี่ครับผมปลาบึกมีตั้งแม่ละสิบกิโลครับนี่ครับ
โอ้ยเสียกนี่อย่างนั้นมันมา
ปลาบึกครับพี่น้องนะครับ
จังเลยสิอ้อมหัวมัน
เอามาคัดเอาตัวตัวยังไงครับพี่น้องนะครับไม่ได้เอาหมดเลยพี่น้องแต่ว่า ลากขึ้นมาแล้วก็สุดยอดครับพี่น้องปลาอยู่นี่ครับ เพราะมันนิดหน่อยครับพี่น้องคือบ่
โอ้ย
บ่ต่ำก็โอ้จักตันครับพี่น้องมัน
โลได้บ่ละห้าโล
คือคัดเอาแต่แม่สิบโลป่ะพ่อ ขึ้นป่ะ
โอ้ย
สิบโลขึ้นป่ะ
บ่ครับผมเป็นสี่หาโลนี่แหละก็เดี๋ยว
เอาเอาเอาอันครับ ต้องหาตัวนี้ครับพี่น้อง เออเอาขึ้นไปแล้วครับ เอา เออ เอาฮึบ
นู่นน่ะตัวนู้นน่ะพี่บุ๊กนู่นน่ะ
ฮึบ เออ
โอ้ย
เอา เออลากแล้วครับพี่น้องบัดนี้ลากแล้วครับไปแล้วครับ ไปแล้วครับ ต้องลากขึ้นเอาพี่น้องมันหนักครับอ๋อใส่เสียกดึงกันเลย
หกเจ็ดคนนี้บักเออ
อือพุ่นครับ
เออเอามาเลย
ไปแล้ว
เอาเอาของของพี่มาไม่ใช่เหรอ
ของบุญมาตัวหนึ่งมันนั่นเอาตัวละหาโลเบิด
เอานี่ครับนี่
เอา ตัวละหาโลไปตั้งไว้ก็จะลูก
เฮึบ เฮึบ
กิโลทั้ง
เอา
เหยียบนี่อยู่
อ้าโถพี่น้อง แต่สะอ่อนแท้คัดเอาตัวตัวยังไงครับตัวน้อยๆพอเอาพี่น้อง
ดีเราเอาเข้าไปข้างใน
เอา
ครับ
เออหนึ่งสองเจ็ด
อึบอุ้ยอุ้ยบังละสูกับป่า <laughs> สูมึกมึกมึก เออ ตัวว่าไงไปไหนปล่อยนะครับ เอาแต่ตัว เอฟเลยครับพี่น้องนะครับนี่ครับ โอ้ยป่าบ่อนี่เด้อพี่น้อง ผมพูดได้มาลงนี่โอ้คักเด้อครับนี่ เอิ้น อ่า
ทางนั้น
ผมมาเตือนว่าบางแน่เนี่ย อื้อคักคักคัก
ตัวตัวใหญ่เนี่ย
ปลาปลาว่าหัน
ตัวละหกโล
ประมาณจักตันปลากะคำนวณเมื่อกี้นี่ถึงสองตันบ่สามตันบ่เมื่อกี้นี่ขึ้นเมื่อกี้นี่
ใส่ อยู่เนี่ย
ครับเมื่อกี้นี่ไหมครับ
อยู่สิเพิ่นสิได้อยู่ครับ
โอ้
เอาของเฮียของเฮียของไอ้ไต
สามตันครับ
เล็กตัวละตัวนั่นนี่หันหาโลยักตัว
อืม อืม
ตัวเราได้ซุ่มมัน
โอ้คักพี่น้องคักคัก
ที่ตัวยี่หลามุนหนึ่งเขา
ยี่สิบเก้า ยี่สิบห้า
นี่ครับ
ตัวหนึ่งมันจากโลตัวของมันมาตัวใหญ่เบิ่งดู
ตัวละห้าโล
อืม
ตัวละห้าโลสิบตัว
เอาออกกันเลยตัวตัวใหญ่มีตัวใหญ่เบิ่งหันน่ะ
เอา
มีตัวใหญ่สั่งพยบุญมาต่างหาก
ผมไปเบิ้งนะครับ
แม่นบ่ โอ้ยเขาปลาบึก
ฮึบนี่ครับพี่น้องมาสั่งเบิ้ง
ไอ้ปลาที่โค นี่ยี่สิบห้า
จักตัววันนี้สามสี่ตัว
สี่แล้ว
สี่ตัวจะกิโล
สี่อยู่ตัวเบิ่งตัวละ
ของพยมา
สี่ตัว
หกโลมีบ่อยู่หันน่ะ
โอ้ยพูดนะ
สามสิบโล เออ
สั่งเบิ่งดูมันถึงวะ
อืม
<laughs>
จะเป็นยาก
เอา
ของพญาโกนสามตัว
เออ
โอ้ว่าเข้าใจคนตัวละ
เอาตัวละจักโลเบิ่งพี่น้องมาลุ้นกันนะครับตัวจักโลครับฮึบ โอ้แปดโล
เจ็ดตัว เจ็ดโล
แปดโลแปดโลแปดโล
เจ็ดโลเจ็ดโลไปรถ
เออเอา
เอาเข้าไปเลยเอาเข้าไป
เออเอา ไปพี่น้อง นี่
เล็กตัวนั้น
สามตัวนะ
นะครับ สุดยอดสุดยอดครับ
อีกตัวนึงเอาเข้าไปเลยใครเอานี่เอาเข้าไป
มาแล้วมาแล้วฮึบฮึบ โอ้บังปลาบึกตัวนี้จักโลครับตัวนี้
ประมาณสิบห้าได้ครับ
สิบห้ากิโลพี่น้องครับป้าตัวมันครับ มันครับ ฮึบมึงพี่น้องบัง หามึงใส่ยังไง
เดี๋ยวว่าตัวละ
ครับ นี่ว่าตัวยังไงว่า
โอ้ย
<laughs> ปุ่นครับ หน่วยกาตายครับพี่น้อง
ตัด
จะไปเงียงปุ่นนะครับ สู่ก็ป่าปุ่นครับ ปุ่นครับ
กำบักหางเลี้ยงเลย
ตั้งเงียงป่าได้พี่น้องเอ้ยเบิ่งนะครับเราก็ ลงไปลุยจากแถวบางนะครับ ปุ่นครับสู่ป่างึกงักงึกงักอยู่ มึงดู
หน่วยสมควรตาย
เออ หน่วยสมควรตายบ่ <laughs> ว่าหน่วยกาตายได้ <laughs> ตัวไงบ่
ไงบ่เนี่ย โอ้ยบ่ถูกบ่ไง ฮะ
เออสิบโลก็เอา
เอามาสิบโลก็เอา
สิบโลเอา
เดี๋ยวปลามันไม่ตาย
เออโอ้สิบอยู่แล้วนี่ครับนี่สิบสิบสิบ ปุ่นครับขึ้นมาแล้ว
เอาเสียบเอา
เฮ้ยปุ่น
เอาปล่อยปล่อยเอา
ขึ้นไปแล้ว
ไปเอาเอาไปฝัง
<laughs> ไปแล้วครับ
ตั้งใส่ยกใส่มัน
เออ อ๋อเมื่อกี้ครับพี่น้อง
ฟังกูนะ
โอ้
อีกบาท
คือคือคือบ่ดึงที่ไปรวดที่หลอดตีนนั่นง่ายก็เอาตีนมาพอดีดึงตีนมาเอาเปิดตีน
เออ อืม พ่อไปนี่
พอแล้วครับ
โอ้เอาเอาครับ กสิปล่อยแล้วครับพี่น้องมานี่เอา สุดยอดครับพี่น้องครับ เอา ได้สามตัวพี่น้องเอาตัวเชื่อยังไงครับสามตัวครับฮะ
พี่วุฒิ
ทีมงานไทยอีสานบ้านเฮาก็จำลาพระจากพี่น้องไปแล้วครับผมครับผมฮะ
ดึงตีนทั้งแท่งปล่อยไปนี่หลอด
ถ้าชื่นชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับกด Subscribe นะครับพี่น้องนะครับผม ที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งนะครับแจ้งเตือนพี่จะได้รับคลิปต่อไปครับพี่น้อง ครับสำหรับวันนี้ทีมงานไทยอีสานบ้านเฮากะผมลาพระจากพี่น้องไปแล้วครับพบกันใหม่ครับผมคลิปหน้าครับสวัสดีครับ